และในเหตุการณ์เดียวกันนี้นะคะ ทางด้านกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าค่ะ ก็มีการรายงานนะคะ คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องประกอบในรถยนต์ค่ะ ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งเหตุคนร้ายได้วางระเบิดแสวงเครื่องประกอบในรถยนต์นะคะ ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยก่อนเกิดเหตุนะคะ กลุ่มคนร้ายประมาณ 4-5 คนนะคะ แต่งกายเลียนแบบคล้ายเจ้าหน้าที่ปิดบังใบหน้าพร้อมอาวุธปืน ได้ทำการข่มขู่เอารถยนต์ของนางสาวมาเรียมดอเลาะยี่ห้อ MG5 สีเทา หมายเลขทะเบียน 5 ขอไข่ยอผู้หญิง 1830 กรุงเทพมหานคร และได้ซุกซ่อนระเบิดไว้ภายในรถยนต์คันดังกล่าว จากนั้นก็นำมาจอดไว้บริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบ หมู่ที่ 3 ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ต่อมาก็ได้มีการระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 นาย บ้านเรือนประชาชนบริเวณโดยรอบได้รับความเสียหาย ปัจจุบันได้นำตัวผู้บาดเจ็บนะคะ ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตากใบ และส่งต่อมายังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ หากผู้ใดพบเบาะแสค่ะ สามารถโทรแจ้งเบาะแสที่สายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 และแจ้งหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ขณะที่การดำเนินงานของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ได้มีการประชุมติดตามคดีคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องประกอบในรถยนต์บริเวณหน้าบ้านพักนายอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้เดินทางลงพื้นที่ ตรงจุดเกิดเหตุค่ะพร้อมประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สถานีตำรวจภูธรตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยมีพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทางด้านของพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีก็กล่าวว่าวันนี้มาดูรายละเอียดในที่เกิดเหตุส่วนในเรื่องของเส้นทางของคนร้ายก็พอจะทราบกลุ่มแล้วค่ะแต่ขอดูพยานแวดล้อมประกอบส่วนของกรณีดังกล่าวจะมีการเชื่อมโยงกับคดีตากใบที่ใกล้จะหมดอายุความหรือไม่นั้นก็ต้องดูรายละเอียดกันอีกครั้งค่ะ